ดิฉันนางสาวอัญญดาเกตกลมเกลาค่ะ พูดจากจังหวัดตากนะคะ ก็คือมีประสบการณ์ทานชุดสวยมาก่อนค่ะ แล้วพอดีได้เข้าบริษัทแล้วก็ได้ศึกษาดู นวัตกรรมอาหารเสริมทุกๆตัวนะคะ แล้วก็เลยแนะนำให้สามีทาน สามีเป็นเส้นเลือดแตกในสมองค่ะ ค่ะ พอดีสามีเป็นเส้นเลือดฝอยแตกที่สมองค่ะ พอดีทาน อาหารเสริมของเราไปทุกตัวเลยค่ะ แกทานทุกตัวเลยค่ะ ค่ะ แกไปรักษาหมอวีรพันธ์ที่พิษณุโลกนะคะ หมดไปล้านกว่าบาทค่ะ แกไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เท้าข้างขวาก็จะเป็นลากลากนิดๆนะคะ พอดี พอดีทานให้ทานอาหารเสริมของเราทุกตัวเลยค่ะ แกเดี๋ยวนี้แกดีขึ้นนะคะ เท้าที่เป็นชากระดูกก็แก๊บอะไรแกก็ไม่มีแล้วนะคะ แกดีขึ้น แกก็ว่าเอ้าแม่ เดี๋ยวนี้ทำไมมันอะไรมันดีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ พอดีแกก็เปิดใจ แกก็ทาน ทุกตัวเลยค่ะ แม้กระทั่งกาแฟแล้วก็ โรเซล่าแกก็ทานนะคะ กาแฟก็ทานทุกเช้าและก็กลางวัน แกทำงานแกก็ทานวันละ2ซองค่ะแกบอกว่าดีขึ้นไปพบแพทย์อีกที ยาจาก 3-4 ตัวนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่1ตัว เพราะยา อะไรปลายประสาทอะไรเงี้ยค่ะ เหลือแค่ตัวเดียวเป็นแคปซูลเล็กๆสีชมพูขาว แกก็ทานทุกก่อนนอนทุกคืน แล้วก็อีกเดือนธันวานี่ก็ต้องไปพบแพทย์อีกทีค่ะ ว่าหมอจะว่ายังไง หมอวีรพันธ์แกก็ชมมาว่าดูแลตัวเองดีมากอะไรเงี้ยค่ะ จากชาเท้าชาอะไรแกก็ว่าดีขึ้นเบาขึ้น ขับถ่ายดีขึ้น ท้องเบาอะไรแกก็พูดค่ะ ทุกอย่างเนี่ยแกเคยเข้า พาแกเข้าบริษัทมาแล้ว แกก็ภูมิใจมาก เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มันมี อย่างนี้ด้วยเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกตกใจ แกทานแล้วแกชมใหญ่เลย กาแฟก็กินดีทานดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พอดี ได้จากคำแนะนำจากพี่การค่ะ และก็พี่ทิพย์ค่ะ สามีก็ชมค่ะ กินแล้วดีอะไรเงี้ยค่ะ จากเท้าเขาหมอแกพูดแล้วว่าคุณมณะคุณจะต้องหายไป มันไม่หายเต็มร้อยนะครับ มันจะหายไป 2% จากนิ้วด้านขวาเท้า ที่เหยียบคันลงคันเร่งอะเมื่อก่อนแกจะเหยียบแกไม่รู้เบแกเหยียบคันเร่งอะไร อะไรหนักเบาแกไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ แกชา แต่เดี๋ยวนี้แกเบาแกดีมาก แกภูมิใจค่ะ ที่ได้ทานสินค้านี้ ค่ะ แกก็ดีใจแล้วแกบอกว่าแม่รอดูธันวาอีกทีนึงดูหมอจะว่ายังไงเนาะเพราะว่าพ่อทานไปเนี่ยพ่อรู้ตัวเลยว่าดีขึ้น อะไรดีทุกอย่างหมดจากชาจากหัวเข่าปวดเดินอะไรเงี้ยค่ะแกว่าแกปวดหัวเข่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีละจะลุกจะนั่งแกออกกำลังกายแกบอกได้ดีเดิน ก็ให้แกเดินออกกำลังกายทุกวันทุกวันเดี๋ยวนี้แกว่าแกเบาขาเบาตัวมันเมื่อก่อนนี้แกบอกว่ามันจะหนักมันจะหน่วงเท้าจะลากอะค่ะ ลากลากแล้วแกจะยกขาแกก็จะว่าหนักแล้วแกจะทา ยาหม่องทาอะไรเงี้ยให้มันร้อนร้อนให้มันหายชาค่ะเดี๋ยวนี้แกบอกไม่ต้องทาอะไรแล้วจะรอพบหมอเมื่อเดือนธันวานี้ค่ะอีกรอบหนึ่งดูหมอจะว่ายังไงนะคะ ค่ะแกดีใจแกลดยาเหลือแค่ตัวเดียวเองค่ะยาปลายประสาท ค่ะจากที่รักษาตัวมาเนาะหมอก็นัดฉีดยาเข็มละ8-9 พัน ต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยค่ะทุกเดือนทุกเดือนเดี๋ยวนี้หมอก็ห่างแล้วรอดูธันวานี้อีกรอบหนึ่งนะคะ